เรียกได้ว่าสร้างกระแสได้มีความน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับรถยนต์ BYD ATTO 3 ที่เราได้เห็นข่าวกันนะครับ คนเข้าไปจองกันมากมายต้องต่อคิวกันยังกับไปซื้อ iPhone นะครับ มันน้อยนะครับที่จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้กับรถยนต์ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่นะครับ โดยเฉพาะตลาดในประเทศไทยเองเรียกได้ว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ ถึงขั้นที่ว่านิตยสารดังอย่าง Bloomberg เองเนี่ยได้ยกให้ประเทศไทยเป็นเจ้าตลาด EV นะครับ หลังไทยมียอดขายนำประเทศเพื่อนบ้านอย่างก้าวกระโดด แล้วเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยจะมาพูดถึงข่าวความคึกคักของวงการรถยนต์ EV ไทยนะครับทั้งเรื่องยอดขายยอดจองที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับตอนนี้กระแสรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยกำลังถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนะครับแล้วก็ รถยนต์หลายๆแบรนด์โดยเฉพาะจากประเทศจีนเองที่มาเจาะตลาดในประเทศไทยเนี่ยถือว่าทำยอดขายได้ดีมากๆนะครับตัวอย่างเช่น BYD ATTO 3 ที่กลายเป็นข่าวใหญ่ไปนะครับโอ้โหมีคนมาต่อคิวตั้งแต่เช้ามารอหน้าโชว์รูมกันเหมือนกับการไปรอเปิดตัว iPhone อะไรอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับในแวดวงรถยนต์แม้กระทั่งรถน้ำมันเดิมๆเนี่ยน้อยนะครับที่จะมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้นั่นเองนะครับที่ทำให้สื่อใหญ่อย่าง Bloomberg เองเนี่ยก็ เริ่มมาโฟกัสตลาดในประเทศไทยแล้วก็ทำบทวิเคราะห์ไว้หลายอย่างนะครับถึงอนาคตรถยนต์ EV ไทยหลังจากที่สามารถทำยอดขายแซงหน้าประเทศอื่นๆในอาเซียนเป็นอย่างมากนะครับมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับแวดวงยานยนต์โดยเฉพาะ กลุ่มรถยนต์จากญี่ปุ่นนะครับที่ครองตลาดบ้านเรามาอย่างยาวนานนะครับซึ่งใครๆก็ต้องใช้แบรนด์อย่าง Toyota Honda รถกระบะก็ใช้รถของ Isuzu นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนอย่างชัดเจนนะครับรถไฟฟ้าจากประเทศจีนเนี่ยถือว่ามาแรงมากๆนะครับหลากหลายแบรนด์เนี่ยเปิดตัวได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทั้งสื่อมวลชนเองทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะซื้อรถคันแรกและแน่นอนว่าพวกเขามองไปที่รถไฟฟ้าเขาไม่มองรถแบบเครื่องยนต์สันดาปเหมือนคนยุคเก่าอีกต่อไปนะครับซึ่งมันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยมันก็ได้รับประโยชน์มากๆนะครับสำหรับประเทศไทยเองถ้ายอดขายมันสูงนะครับเหมือนตอนที่ญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานการผลิตรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปนะครับก็ทำให้เกิดการลงทุนมากมายในประเทศไทยนะครับเราจะเห็นได้จากบริษัท ชิ้นส่วนรถยนต์มากมายที่เกิดขึ้นนะครับสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศแล้วก็จ้างงานจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากๆและส่งผลต่อเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับซึ่ง Bloomberg เองเนี่ยก็มองในเรื่องนี้คล้ายๆกันนะครับว่าตอนนี้การปฏิวัติครั้งใหม่เนี่ยกำลังเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในประเทศไทยซึ่งผู้ผลิตรถยนต์ของจีนเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับอดีตผู้นำอย่างรถยนต์ของแบรนด์จากญี่ปุ่นและด้วยนโยบายที่สอดรับเองอยู่แล้วนะครับสำหรับประเทศเราที่เปิดรับการลงทุนโดยเฉพาะ ส่วนของ EEC นะครับที่ กำลังเนื้อหอมมากๆในตอนนี้นะครับหลากหลายบริษัทเข้ามาลงทุนบริษัทในอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะจากประเทศจีนเนี่ยก็เข้ามาลงทุนเยอะนะครับข่าวก่อนหน้านี้ในเดือนกันยายนเนี่ย BYD ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดรายใหญ่ที่สุดของจีนเนี่ยก็มีการประกาศแผนที่จะสร้างโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าในต่างประเทศแห่งแรกในเมืองระยองนะครับ หรือแบรนด์อย่าง Great Wall Motor เองที่ผลิตรถยนต์ที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่คันที่ 10,000 ที่ระยองเช่นเดียวกันนะครับผู้ผลิตรถยนต์จีนเนี่ยไม่เพียงแต่มาตั้งโชว์รูมและสร้างห่วงโซ่อุปทานต่างๆของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับพวกเขายังส่งออกรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นประวัติการณ์ไปยังประเทศไทยโดยมีจำนวนถึง 59,375 คันตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายนในปีนี้นะครับตัวเลขเนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะว่าเพิ่มขึ้น 176% จากช่วงเดียวกันของปี 2021 นะครับตามข้อมูลของสมาคมรถโดยสารจีนปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเป็นอันดับ 3 ในฐานะจุดหมายปลายทางการส่งออกรถยนต์ EV ของจีนนะครับรองจากเบลเยียมและสหราชอาณาจักรซึ่งมันก็สอดรับกับนโยบายหลายๆอย่างของประเทศเราด้วยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคที่เสนอเงินอุดหนุนสูงถึง 150,000 บาทนะครับสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยก็กำลังเตรียมอุดหนุนเรื่องแบตเตอรี่เพื่อลดต้นทุนการผลิตรวมถึงช่วยลดหย่อนภาษีและสิ่งจูงใจสำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่จะมีมูลค่ามากกว่า 43,000 ล้านบาทนะครับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากจีนเนี่ยยังได้รับยกเว้นภาษีนำเข้าส่วนใหญ่จนถึงสิ้นปี 2023 นะครับ และการผลักดันจากประเทศจีนเองนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็เริ่มผลักดันให้ประเทศของพวกเขาเนี่ยพึ่งพาตนเองใน Deep Tech นะครับโดยกระตุ้นการผลิตและซื้อรถยนต์ที่สะอาดขึ้นนะครับ ตอนนี้ตลาดรถยนต์ EV ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับในประเทศจีนและที่ผมได้กล่าวไปในหลายๆ EP นะครับจีนได้เริ่มทำทุกอย่างก่อนนะครับได้เริ่มทดสอบดูประสิทธิภาพของมันแล้วก็แก้ไขปัญหา แล้วก็ดูว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับ พวกเขาเรียนรู้และปรับปรุงทุกอย่างได้ก่อนนะครับ ซึ่งใครเริ่มช้าก็มักจะเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนแบรนด์รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเมื่อก่อนญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้เองก็ผลิตรถยนต์มาก็ไม่ได้มีคุณภาพอะไรมากมายนะครับ แต่สุดท้ายด้วยระยะเวลาด้วยการเรียนรู้และประสบการณ์นะครับ พวกเขาก็พัฒนาจนก้าวมาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ลำดับต้นๆของโลกได้นะครับ อย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบัน ซึ่งสุดท้ายแล้วจีนมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ในรถยนต์ไฟฟ้าพวกเขาเริ่มก่อนออกสตาร์ทก่อนนำหน้าไปก่อนเพื่อนนะครับ ยากที่คนอื่นจะตามทันในยุคหลังและที่สำคัญ พวกเขาก็มีฐานการผลิต มีทรัพยากร มีอุตสาหกรรมต่างๆ มากมายที่เกี่ยวข้องนะครับ รองรับการผลิตจำนวนมหาศาลในประเทศของเขา และสามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกนะครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับแบรนด์รถยนต์เก่าๆยักษ์ใหญ่เก่าๆที่ยังชักช้านะครับ ที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงแบบเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะโดนพี่จีนเราแย่งตลาดไปหมดได้นะครับในอนาคต ซึ่งแม้ว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยจะยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าความต้องการในประเทศไทยหรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันคงมีอีกมากนะครับ เพราะว่ามีประชากรมากกว่า 675 ล้านคน ยอดขายรถยนต์ EV สำหรับผู้โดยสารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากเพียง 31,000 คันในปีนี้ กลายเป็น 2.7 ล้านคันนะครับในปี 2040 เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งทาง Bloomberg เองเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ว่าตอนนี้ ผู้ครองตำแหน่งเดิมอย่างญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์อย่าง Toyota เนี่ยก็เริ่มพบว่าตัวเองเนี่ยกำลังเริ่มไล่ตามแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้แม้พวกเขาจะครองตลาดรถยนต์ประมาณ 1 ใน 3 ของประเทศไทย แล้วก็มีแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า EV รุ่นแรกในปลายปีนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญพวกเขามีฐานการผลิตและการส่งออกอยู่ในประเทศไทยและอยู่ที่นี่มา 60 ปีแล้วนะครับ พวกเขาวางทุกอย่างไว้แทบจะหมดแล้วนะครับ ทั้งเครือข่ายการขายโชว์รูมรวมถึงสิ่งสำคัญก็คือเหล่าช่างต่างๆนะครับ อู่ที่มีมากมายในประเทศเนี่ยก็เน้นไปที่แบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่5อันดับแรกของญี่ปุ่นเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดรวมกันถึง 80% ในประเทศไทย ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ การที่จีนจะสามารถมาแย่งส่วนแบ่งการตลาดเหล่านี้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ Bloomberg ได้วิเคราะห์ไว้ว่าผู้ผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่นเนี่ยกำลังรอนะครับรอเวลาเพื่อให้มี Economy of Scale ที่เพียงพอก่อนที่จะเข้าสู่ภาคการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับ พวกเขายังไม่มองว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทย เขามองว่ายังไม่ถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องรีบนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยบอกได้เลยนะครับเห็นพี่จีนมาลุกหนักขนาดนี้นะครับแล้วองค์ความรู้ knowledge ต่างๆนะครับและที่สำคัญราคานะครับโหดึงดูดใจเหล่าผู้บริโภคชาวไทยมากๆนะครับถ้ายักษ์ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยยังรอช้ามากไปกว่านี้อยู่เนี่ยอาจจะไม่มีพื้นที่ให้กับพวกเขาอีกต่อไปก็เป็นได้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ในประเทศไทยใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ